สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาดูทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวเผือกย่างนะคะ ข้าวเหนียวไส้เผือกนะคะ ก็จะมีเผือกนะคะ เราต้มด้วยนึ่งมันก็ได้ แล้วก็มาบดนะคะ มีหัวกะทิ มีเกลือนะคะ มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีใบตองนะคะ เราไปนึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะคะ เราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ อันนี้เราแช่มาทั้งคืนแล้วนะคะ มันจะได้ให้นุ่มดีนะคะ ล้างทำความสะอาด 3-4 น้ำนะคะ แล้วก็มาเทใส่โหดหรือว่าใส่ซึ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เรามีนะคะ มีซึ้งก็นึ่งซึ้งได้ มีโหดข้าวเหนียวก็นึ่งโหดข้าวเหนียวเลยนะคะ เราจะมาล้างอีกรอบนะคะ ถ้าไม่ล้างมันจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็เหม็นนะคะ เพราะว่าเราแช่มานานเราก็ต้องก่อนจะนึ่งต้องล้างอีกรอบนะคะ ถ้าไม่ล้างมันจะออกเปรี้ยวและเหม็นนะคะ เหมือนเราไปซื้อเขาที่เขาชอบขายข้าวเหนียวอยู่ ไก่ย่างเนี่ยบางทีมันออกเปรี้ยวๆไม่อร่อยนะคะ เหม็นนะคะ ไปนึ่ง เนี่ยค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้วค่ะ เอาใส่เลยค่ะ นึ่ง 20 นาทีนะคะ ตอนนึ่งที่เรารอเราก็มาทำน้ำกะทิรอกันนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ ทำมากทำน้อยก็กะเอานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อนนะคะ ใส่ 4 ช้อนนะ แล้วชิมรสดูก่อนนะคะ เวลาเอาไปเคี่ยวนะคะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำมากทำน้อยก็กะเอาแล้วก็ชิมรสดูนะคะ คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็เอาไปเคี่ยวนะคะ เอาตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้จนเดือดปุดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะมาชิมรสดูว่าหวานไหมอ่ะ ออกหวานแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนทำเยอะแล้วทำน้อยก็ กะกะเอาแล้วกันนะคะ อันนี้ใส่ 4 ช้อนนะคะ เราจะไปพักดูรอข้าวเหนียวกันนะคะ มาดูข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียวอะไรอ่ะ โอ้ น่าจะร่อยแล้วนะคะ นี่ นุ่มแล้วค่ะ ร่อยแล้ว ปิดไฟแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำกะทิเลยนะคะ เอาข้าวเหนียวใส่ในน้ำกะทิที่เราพักไว้เมื่อกี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย อย่าใส่หมดทีเดียวนะคะ ใส่แล้วก็คนๆดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเยอะจัดนะคะ น้ำกะทิน้อยมันจะไม่พอนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราจะพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้มันแข็งตัวก่อน ตอนนี้มันยังมีน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปมาห่อกันนะคะ เราจะมาห่อข้าวเหนียวกันแล้วนะคะ ทำใบตองประมาณนี้นะคะ ม้วนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กัดตรงนี้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หมัดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ใส่เผือกบดไปเลยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวไปอีก เราจะใส่เผือกสองรอบนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปอีกรอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยทำเนี้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็กัดตรงนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ได้ประมาณนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ วิธีห่อ หรือว่าจะห่อพับมาแบบนี้ก็ได้นะคะ พับมาแบบนี้แล้วก็กัดสองหัวหางแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะคะ นี่จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีห่อนะคะ เราทำมาได้เยอะแล้วค่ะ ไปย่างกันเลยค่ะ ตำไปเลย เนี่ยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันไหม้นะคะ เพราะว่าเรานึ่งมาแล้วข้าวเหนียวก็สุก เราจะย่างแค่มันหอมนะคะ วางข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ นี่ห่อแบบนี้ก็มีนะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ใส่ไปจนหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับไปกลับมาให้ใบตองเหลืองก็ได้กินได้แล้วนะคะ กลับกันเลยค่ะ ใบตองเหลือง เริ่มเหลืองยัง เริ่มเหลืองแล้ว โอ้ย อันนี้จนเห็นมันเข้าเลย ประมาณนี้นะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินละ ประมาณนี้ค่ะ น่าจะได้ละ เราลองมาแกะดูกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แกะดูเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ น่ากินมากเลย นี่ ข้าวเหนียวไส้เผือกอร่อยอร่อย หวานจากน้ำตาลแล้วก็หอมจากกะทิค่ะ มันมาก ลองไปทำกินดูนะคะ ชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆ มาให้ดูค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย